วันนี้ก็พาทุกคนมาเที่ยวกันที่ควนธง อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา มาก็มืดๆอ่ะ 5:50 เดินขึ้นเขาจ้า ขึ้นควน บรรยากาศดีมากนะ นี่ยังสวยอยู่ ตอนนี้เดินได้ครึ่งทาง สังเกตว่าจะลำบากแล้วก็ชันพอสมควรนะจ๊ะ คนไม่เคยออกกำลังกายก็ไม่เคยเดินอะนะ ก็ใจสู้อะเดินขึ้นไปครึ่งหนึ่ง feel แบบอยู่เชียงใหม่อยู่น่านนะจ๊ะ อากาศดีมาก เราจะขึ้นไปดูทะเลหมอกกัน แต่ไม่รู้ว่าวันนี้จะมีหมอกหรือเปล่านะจ๊ะ ก็เดินต่อจ้า น้ำไม่มีอะไรไม่มีเลย คือความพร้อมไม่มีเลยนะจ๊ะ มาตามรีวิวอย่างเดียวเลย สังเกตว่าจะชันและก็หอบมาก ตอนนี้เริ่มหมดแรงกันแล้วนะจ๊ะ 1.8 กิโลเมตร แต่พอขึ้นไปสวยมากวิวสดใสวิวดีแต่ไม่เห็นหมอกนะจ๊ะ เราไปถึงนะจ๊ะก็คือพระอาทิตย์ขึ้นพอดีกำลังสวย feel ก็สบาย อยากจะบอกว่าใครจะมาก็ต้องเตรียมตัวเตรียมอะไรให้ดีออกกำลังกายด้วยและเตรียมสิ่งอำนวยความสะดวกให้เรียบร้อยนะจ๊ะ เพราะไม่นั้นแล้วเนี่ยข้างบนก็คือไม่มีอะไรเลย เรามาเดินเอาวิวธรรมชาติอย่างเดียว เรียกว่าตอนลงขาก็สั่นเหมือนกัน วันนี้ก็มารีวิวแกล้งๆให้ดูแบบมือๆสวยงามนะจ๊ะ บ๊ายบาย